สวัสดีค่ะน้องๆ ก็วันนี้ก็พบกับพี่อีกแล้วเนาะ โดยที่เนี่ยก็จะเป็นข้อที่เก้าแล้วสำหรับวิชา Dynamic เนาะ พี่ก็จะมาพาทำเลยดีกว่า โอเค โดยที่โจทย์ข้อนี้เขาก็จะให้เป็นเหมือนล้อมาเนาะ แล้วทีเนี้ยก็จะมีแรงดึงจากตรงนี้ไป คือ t บวกสิบ แล้วก็รัศมีวงเล็กเนี่ยคือ ศูนย์จุดสี่ และรัศมีวงใหญ่อะก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า โจทย์ให้ได้มาอีก มวลน่าจะเป็นมวลทั้งหมดเนาะ ก็คือ หนึ่งร้อย กิโลกรัม แล้วก็รัศมีไจเรชันคือ ศูนย์จุดสามห้า เมตร หาโอเมก้าที่ t เท่ากับ ห้า วินาทีก็คือพอมีแรงตัวนี้ดึงไปปุ๊บ ผ่านไป ห้า วินาทีแล้วโอเมก้าเท่ากับเท่าไหร่ โอเค ประมาณนี้ พี่ก็จะพามาดูตรงนี้ก่อน แล้วจะมาเขียน free body diagram เนาะ ภาษา ภาษาฟิสิกส์เขาเรียกกันอย่างนั้น โอเค เรามาดูกัน แรงแรก แรงโน้มถ่วง W มี W ก็ต้องมีแรง N และทีนี้พอมันเคลื่อนที่ไปทางนี้ใช่ไหม มันก็จะมีแรงเสียดทานที่มาฝั่งนี้ ก็คือแรง F นั่นเอง อ่ะ และมันยังมีความเร็ว โอ้โห โอ้โห โค้งเฉย งง อ่ะ และยังมีความเร็ว ที่ออกจากจุดศูนย์กลาง แบบนี้ด้วย อ่า น่าจะหมดแล้ว น่าจะมีประมาณนี้ โอเค พอเราร่างอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ลองมาเขียนดูว่า เออ จะได้เป็นยังไง ตัวนี้เราก็จะเห็นว่าแบบ มันมีแรงที่ผ่านไปนางในทางแกน x เนาะ เราก็จะตั้งว่าแกน x เนี่ย มันมีแรงนะ แรงที่กระทำนะ ซิกมา f เอ่อ ซิกมา integrate f dt เนี่ย จะเท่ากับ mv สองลบ mv หนึ่ง ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วตอนแรกมันหยุดนิ่ง เพราะฉะนั้น v หนึ่งเป็นศูนย์ อ่ะ โอเค เรามาดูกัน เอ่อ f เรามาดูว่ามันมีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็คือ F ตัวแรกนะคะ ก็คือ t บวกสิบนั่นเอง dt ศูนย์ถึงห้าวินาที และก็ลบกับ ลบกับแรงเสียดทานเนาะ เพราะว่ามันสวนทางกัน ก็จะได้เป็น F คูณเดลต้า t เท่ากับ mv g โดยที่ v ตัวเนี้ยเราต้องรู้ว่ามันก็คือโอเมก้า r นั่นเองนะคะ โอเค เรามาแทนค่าลงไปเลยดีกว่า อินทิเกรตก็จะได้ t กำลังสองส่วนสอง บวกกับ สิบ t ศูนย์ถึงห้า ลบกับ f คูณห้า เท่ากับ หนึ่งร้อย คูณกับโอเมก้าคูณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า จัดเรียงรูปให้สวยงาม คำนวณปื๊ดปาดก็จะได้ เจ็ดสิบห้า โอเมก้า บวกกับ ห้า เอฟ เท่ากับ หกสิบสองจุดห้า ได้เป็นสมการที่หนึ่ง ต่อไป พอเราคิดในแกน x เสร็จแล้ว มันยังจะต้องมีอีกสมการหนึ่ง เพื่อที่จะมาแก้สมการนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะตั้งเป็นสมการของการหมุนเนาะ ก็คือซิกมา อินทิเกรต m dt เท่ากับ i โอเมก้า สอง ลบ i โอเมก้าหนึ่ง เหมือนเดิมเลยตัวเนี้ย เราก็รู้อยู่แล้วว่าตอนแรกมันอยู่นิ่ง ไม่มีการหมุน ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์ ทีนี้เรามาคิดว่าตัวเนี้ยโมเมนต์มันมีอะไรบ้าง คือเราดึง P ไปใช่ไหม มันก็จะเกิดโมเมนต์เหมือนกัน เพราะว่ามันไม่ได้ดึงที่จุด G เนาะ เออ ก็จะได้ อินทิเกรต ศูนย์ถึงห้า t บวกสิบ คูณกับ ศูนย์จุดสี่ เพราะว่า เอ่อ รัศมี ตรงนี้เนาะ คือ ศูนย์จุดสี่ โอเค แล้วก็ dt บวกกับ มันมีแรงตรงนี้ F แล้วก็ระยะตรงนี้คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนาะ เราก็จะได้ F คูณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็คูณ dt dt ก็คือ delta t นั่นแหละ เอ้ย delta t ได้ไง อ่า delta t ก็จะเท่ากับ I ตัวเนี้ย เราเขาให้รัศมี gyration มา เราก็ใช้สมการนี้ได้เลยก็คือ mk กำลังสอง คูณกับโอเมก้า นั่นเอง โอเค เรามาแทนค่าลงไปเลยดีกว่า ตัวนี้ก็จะได้ ศูนย์จุดสี่ คูณ t กำลังสองส่วนสอง บวกสิบ t ศูนย์ถึงห้า บวกกับ f คูณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คูณห้า เพราะว่าผ่านไปห้าวินาที เท่ากับ m คือหนึ่งร้อย k โจทย์ให้มา ศูนย์จุดสามห้า ศูนย์จุดสามห้า กำลังสอง แล้วก็โอเมก้า อ่ะฮะ คำนวณได้ สิบสองจุดสองห้า ลองคำนวณดูนะคะ น้องๆได้เท่ากันหรือเปล่า ลองเช็คดู ลบสามจุดเจ็ดห้า f เท่ากับ ยี่สิบห้า นี่ก็จะเป็นสมการที่สอง อ่ะ ทีเนี้ยเราก็คำนวณสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองมารวมกัน มันจะได้ อ่า คือเราตัด f ไปได้เลย เราไม่ต้องคิด f เลยนะ เพราะว่าเขาถามหาแค่โอเมก้า พอน้องลองคำนวณในเครื่องคิดเลขก็ได้ หรือว่าน้องจะลองคำนวณมือก็ได้ ก็จะหนักหน่อยนะคะ ก็จะได้โอเมก้าออกมาเป็น หนึ่งจุดศูนย์สี่เก้า เรเดียน per sec อ่า มีทิศตามเข็มนะคะ อ่า ลองดูว่าได้เท่ากันหรือเปล่านะคะ ข้อนี้ก็จะเยอะหน่อย มันก็จะมี เอ่อ เชิงเส้นแล้วก็เชิงมุมมาเกี่ยวข้องเนาะ เพราะฉะนั้นน้องๆก็ลองฝึกฝนดู พี่ว่ามันไม่ยากหรอก แต่ว่าเราต้องขยันทำ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเราน้องๆ เพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่าน้องๆทำได้ สู้ๆค่ะ